อร่อยยกนิ้วกับผมนิกเล่งหงครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่แถวสาทรนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าที่สาทรเนี่ยเขามีร้านส้มตำร้านหนึ่งนั่นก็คือบ้านส้มตำนั่นเองตอนนี้เนี่ยมี 11 สาขาด้วยกันแต่วันนี้ที่นิกพามาคือสาขาสาทรนั่นเองนะฮะตั้งอยู่ที่ซอยประมวลนะฮะถนนศรีเวียงเขาเปิดทุกวันเลยนะตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มสามารถมาใช้บริการได้เมนูแรกเลยดีกว่าวันนี้ครับนั่นก็คือตำหลวงพระบางนั่นเองนะนี่เลย ที่นี่เนี่ยเขาใช้มะละกออย่างดีเลยนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่ามะละกอแขกดำนั่นเองนะครับแล้วก็มีกากหมูเจียวครับผมที่เขาเนี่ยจะเสิร์ฟมาคู่กันให้ทานคู่กันนั่นเองนะนี่เขาบอกว่าเป็นกากหมูที่เขาเจียวเองด้วย จัดจ้านกลมกล่อมและลงตัวน้ำตำของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสูตรที่มันกลมกล่อมและเข้ากับตัวน้ำปลาร้าได้ดีมากๆเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับลาบเป็ดครับผมนี่ฮะ ตัวเครื่องลาบที่เขาใส่มาเนี่ยมันครบถ้วนจริงเป็ดทำมาได้ดีมากกลิ่นของตัวเป็ดเองเนี่ยไม่ค่อยมีเลยแล้วก็พริกแห้งที่มันใส่มาแบบพอดีพอดีไม่ได้เยอะจนเกินไปเครื่องทุกอย่างมันแบบ homemade แล้วก็สะอาดเมนูสุดท้ายของวันนี้นะฮะเป็นปลาร้าต้มกะทิเนื้อเปื่อยนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ เฮ้ย มันจะมี feel คล้ายๆแกงกะทินะแต่มันจะมีกลิ่นปลาร้าเนี่ยเบาๆเพิ่มอรรถรสในความกลมกล่อมของตัวกะทิได้มากขึ้นเนื้อก็ดีน้ำซุปก็ดีใครยังไม่เคยทานปลาร้าต้มกะทินะแนะนำเลยฝากไว้เลยนะฮะร้านบ้านส้มตำแห่งนี้นะครับวันนี้ที่นิกพามาคือสาขาสาทรนะเขามีถึง 11 สาขาด้วยกันนะสาขาที่นิกพามาวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซอยถนนประมวลถนนศรีเวียงนั่นเองนะจ๊ะร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดมาใช้บริการกันให้ได้เลยแล้ววันนี้ครับก็ต้องปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยนี่เลยฮะใบชาตาชาตามือนั่นเองนะฮะนี่เลยทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยนิกขอเลือกเป็นเย็นนะครับ โอ้ทานปิดท้ายมื้ออร่อยเนี่ยแล้วหอมปากหอมคอจริงนะท่านผู้ชมไม่เชื่อลองไปทานดูหน้าร้านนะฮะชาตามือ 120 สาขานะฮะทั่วประเทศไทยหรือว่าจะช่องทางออนไลน์ก็ได้ Lazada Shopee นะครับเป็น Official Account นะฮะของแท้ 100% ข้อมูลเพิ่มเติมที่ Line แอดชาตามือนะครับผมแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งรายครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะและบ้านสมุนไพรเนี่ยก็ยังมีขิงผงสำเร็จรูป 100% อีกด้วยนะลองไปหาใช้บริการกันดูนะครับและสัปดาห์หน้าครับกลับมาติดตามกันต่อให้ได้นะฮะว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ